คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็ได้ข้อมูลเลขเด็ดเลขดังจากสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลมาฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลุ้นโชคลุ้นชัยกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เป็นที่แน่นอนกันแล้วนะครับการประกาศการออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมาประกาศในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับข้อมูลเลขเด็ดจากสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลนะครับเราไปดูครับเพื่อให้ท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางนะครับนี่ครับบอกว่ามาตามสัญญาเลขรัฐบาลให้เลขชุดโดดโดดเด่นเด่นสามตัวมานะครับท่านผู้ชมได้แก่สี่แปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บอกว่าขอแค่คำขอบคุณ สิบหกทับศูนย์ห้าทับหกสาม แล้วก็มีลายเซ็นของสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลนะครับ เลขสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลยังมีขายนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามหน้าสลากบอกงวดวันที่หนึ่งแต่เรามารุ้นกันในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลมากๆนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับและก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงอยู่รอดปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ